ครัวซองเงินล้านขายยังไงให้ได้เงินล้าน
ตั้งกล้องถ่ายอัดคลิป ลูกค้าทักเข้ามาเยอะมากเฮ้ยจนสามเดือนเราทำรายได้ไปทั้งหมดเกือบยี่สิบล้านค่ะ
โอ้
เฮ้ย
ถ้าไม่หมดตัว
โอ้
หรืออดตายซะก่อนกิ๊บไม่มีวันหยุดค่ะ
ภารกิจของคุณตี๋อันนี้รวยไม่รวยคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาพารวย
ซุปตาร์พารวยแน่นอนเจอกับเราสองคนนะฮะทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆบ่ายโมงครึ่งนั่นเอง
เราจะมีนะคะกูรูที่จะมาสอนอาชีพต่างๆที่จะทำให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่อาจจะรวยไปด้วยกันได้แล้วก็แขกรับเชิญด้วยค่ะ
แน่นอน ถูกนะฮะและซุปตาจากทุกวงการก็จะมารายการเราจะมาร่วมเรียนรู้นะฮะความรวยไปพร้อมกับเราวันนี้แน่นอนแขกรับเชิญของเรานะฮะก็เป็นอีกหนึ่งซุปตาจ้ะตีเทนนิสไปด้วยกันนะฮะ
อุ๊ยจริงเหรอคะ
ใช่ตี๋วิวิศน์ครับ โอ้โห แรงเยอะมาก
สวัสดีค่ะ ช่วงโควิดที่ผ่านมากระทบอะไรบ้าง
คือก่อนโควิดอ่ะคือผมก็ลงทุนทำบ้านไปเยอะอ่ะ
อืม
อ่าค่ะ
เออจริงใช้เงินใช้เงินเนาะ
พอทำสวนเสร็จลงไปหลักแสนอ่ะ
เออ
เสร็จปุ๊บโควิดมาปั๊บ
หยุดนิ่งเลย
เออ
โอ้เดี๋ยวชะงักก่อน
เออตอนนี้ก็คือเออมีแต่ดินนะฮะ ก็คือสวนต้องหยุดก่อน
เป็นคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ครับทั้งขี่ไปเที่ยวเองด้วยแล้วก็ขี่ไปทำงานด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันควบคุมเวลาได้ฮะเพราะอย่างการจราจรในกรุงเทพโหรถ
ค่ะ อืม
เออ
ค่ะ
ติดมาก
นอกจากเรื่องรถแล้วมีงานอดิเรกใหม่นะฮะเป็นแฮชแท็กเลยตี๋วีวิทย์นักเทนนิสพเนจร
คืออะไรอะคะ
ครับ ผมชอบตีเทนนิสฮะ
ค่ะ
อืม
ก็ไปทุกที่ <laughs> คนนี้ก็เป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้คนหนึ่งนะที่
ตองอูหนึ่งในตองอู
แล้วไปพเนจรด้วยไหมคะ
เออ
ยังไม่เคยยังไม่เคยมาแบบเจอในในการแข่งขันนะ
นี่เขาไปมีเรื่องกับฝรั่ง
อืม อะไรอะพี่เอกกี้เล่าสิ
เธอ กินน้ำหอมอะไรอ่ะ
ฮะ
กลิ่นทะลุแมสเลยกลิ่น
เออ
อะไรเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องมีเรื่องกันอยู่คุย
หอมมาก
เออเรื่องนี้นี่แหละเออ
นางจะเปลี่ยนเรื่องแม่อยากเปลี่ยนเรื่อง
ตอนนี้กลิ่นหอมมาก
ครับ
ใช่
วันนี้อาชีพที่สร้างรายได้บอกเลยว่าหอมมาก
ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Sweet Magnolia Bakery เป็นเบเกอรี่ที่ขายดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะรู้วิธีว่าทำยังไงที่ขายเบเกอรี่แล้วได้เงินล้านอ่ะ
เลิศมาก ครัวซองเงินล้านขายยังไงให้ได้เงินล้าน และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับคุณกิฟต์ภูริตาบุตรศรีทาเจ้าของธุรกิจ Sweet Magnolia Bakery ครับสวัสดีครับคุณกิ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ฟต์
สวัสดี
ะคุณกิ
สวัสดีครับพี่กิฟต์ครับ
ค่ะสวัสดี
ฟต์คุณสวัสดี
สวัสดีครับ
นี
ค่ะ
ค่ะโห่ คุณกิฟต์ปกติคือขายเครื่องสำอางนี่เราเคยเจอกัน
ค่ะ ใช่ เราเจอกันมาหลายปีแล้ว
แล้วจากเครื่องสำอางแล้วมาเบเกอรี่มันยังไงคะ
อืม
ชีวิตพลิกผันเพราะว่าโควิดคำเดียวเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ทุกคนต้องใส่แมส
ครับ
โอ้
ทุกคนอยู่บ้านไม่ได้ออกไปทำงานเพราะฉะนั้นเครื่องสำอางเนี่ยจากยอดต่อเดือนเท่านี้
เออ
อืม
พอล็อกดาวน์หลายๆรอบติดกันคือ
ค่ะ
ครับ
ลงเยอะมาก
ก็คือคนไม่ซื้อเลย
อัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ชัดเจนมากผมมารายการเนี้ยผมแต่งครึ่งหน้านะฮะ
อืมดิฉันทาทาแป้งเดียวจ้ะ
อ่าอ๋อ
อ๋อหรอมันพอยอดตกเลยปุ๊บเราก็เลยตัดสินใจ
ใช่ จริงๆกิ๊บรู้สึกว่าเตรียมตัวแล้วตั้งแต่รอบแรกกิ๊บรู้สึกแบบว่า
ค่ะ
สังเกตจากรอบแรกที่เราโดนล็อกดาวน์ไป
อือ
ครับ
คนไม่ทำงาน
หือ
โอเค ยังพอมีการซื้อขายอยู่บ้าง
ครับ
แล้วพอรอบสองมา กิ๊บคิดว่าเอาละหนึ่งมาแล้วมีสองมาแล้วสามสี่มีแน่นอน แต่แน่นอนคือคนต้องกิน
ครับ
ครับ
อืม
คือกิ๊บมีธุรกิจคาเฟ่ด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็เลยคลุกคลีกับลูกค้าที่ทานพวกเบเกอรี่พวกนี้มา
อืม
ค่ะ
ตลอด กิ๊บก็เลยค่อนข้างที่จะได้คลุกคลีมาเบื้องต้น
อืม
อือหือ
อืม
จนวันหนึ่งเนี่ยตัวเบเกอรี่ตัวครัวซองอะที่เราเคยไปรับมาจากซับอื่น คือลูกค้าเจอว่ามีปัญหาคือสินค้าไม่ได้มาตรฐาน
อ่าอ่า
ค่ะ
คือเราเรารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมรักษามาตรฐานให้เราไม่ได้ทำเองเลย
ทำเองเลย
คำนี้เลยคือโมโหจริงๆเราอยากรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
ค่ะ
ครับ
คือบางคนเห็นครัวซองมันดูเป็นมันดูง่ายอะ
ค่ะ
แต่ทุกคนบอกว่ามันยากมาก ถ้าคนอื่นบอกว่ายากกิ๊บก็จะทำ
เออ
แล้วไปเอา
อืม
อ่ะ
สูตรมาจากไหนอ่ะ
เริ่มแรกกิ๊บไปเรียนก่อน กิ๊บอยากรู้
ค่ะ
พอเราเรียนปุ๊บเราก็นึกว่าอ่ะพอได้แล้ว แล้วก็ได้ติดต่ออาจารย์ที่เป็นแชมป์โอลิมปิกครัวซอง
โอ้โ
โอ้โ
สองสมัย
ห
ห
ระดับ
โอ้
ค่ะ
โลกจริง
โหเป็นรุ่นนู้นเลยเนอะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่สอนในเรื่องของครัวซอง แต่สอนในเรื่องของการบริหารธุรกิจด้วย
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
เราก็เลยแบบอ่ะอาจารย์ถ้าอาจารย์จะสอนหนูขนาดเนี้ยงั้นหนูเปิดโรงผลิตเล็กๆครัวซองเลยแล้วกัน
ครับ
โอ้โห
โอ้ย
อืมตอนแรกอะทำก็คือก็ทำส่งคาเฟ่ตัวเองก่อน
ค่ะ
ครับ
แต่พอตอนล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยอาศัยหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
มัน
แล้วเนอะ
เดลิเวอรี่แล้ว
Delivery
ใช่เราก็เลย
แก้ไปทีละ step
ขายออนไลน์
อ่า
กิ๊บก็เลยตัดสินใจโพสต์บนหน้า Facebook
ค่ะ
อืม
ถึงพี่ๆน้องๆที่เป็น Grab เป็นแท็กซี่ที่ตกงาน
อ่า
ตอนนี้กิ๊บต้องการคนส่งเบเกอรี่
อืม
อื
สมัครกันเข้ามาเยอะมาก
ม
โอ้
แล้ว
ค่ะ
โอ้
เราก็มีการสัมภาษณ์เราเราก็เลือกแล้วก็มีดีลธุรกิจกัน
ครับ
พี่ๆเขาก็กลายมาเป็น driver
ทำอะไร
คนสำคัญตอนนี้
เอ่อตอนนี้ทันไหมฮะ
อะไรนะคะ
สมัคร
อ๋อ
สมัคร
คือจุดขายของ driver เราเนี่ยคือหน้าตาดีด้วย
โอ้โห
บุคลิกดีแบบนี้น่าจะ
โอ้โห
พอได้นะ
ผ่าน
อ่า
พอได้
ได้เธอ
ได้อยู่ได้อยู่
ไปส่งเด็กที่ห้าห้อง
นี่ วันแรกที่ขาย
ค่ะ
รายได้เป็นยังไงคะ
อืมวันแรกเลย
โอ้วันแรกน่าจำไม่ได้รู้สึกว่าวันแรกนี่จะส่งอยู่ประมาณสิบบ้านมั้งคะเชฟอะเขาลองทำครัวซองแบบม้วนแบบใหม่ก็ลองเอามาให้กิฟชิมกิฟก็เลยอ่ะไหนๆเอามาละว่างวันนี้แต่งตัวแบบแต่งหน้านิดนึงตั้งกล้องถ่ายอัดคลิปหนึ่งนาทีง่ายๆลูกค้าทักเข้ามาเยอะมากเลยพอมีลูกค้าซื้อเยอะ
อือหือ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ปัญหาคือผลิตไม่ทันเสร็จแล้วกิฟก็ต้องประกาศหาเชฟ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้เชฟที่ตกงานจากโรงแรมความแปลกของเขาอ่ะเขาเขาเป็นน้องที่เรื่องมากมากๆคือต่อให้สูตรเดียวกันแล้วรีดแป้งเก่งแค่ไหนแต่แค่การเปลี่ยนเนยหรือเปลี่ยนเครื่องจักรหรือเปลี่ยนอุณหภูมิทำให้ผลลัพธ์เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้น
อืม ค่ะ
อื
เชิง
นี่คือความยากที่สุดที่บอกในการทำครัวซองถูกไหม
มอืมอืมอืม
เอ่อเป็นในเรื่องของอุณหภูมิและความชื้นด้วย
เนี่ยโน
อืม detail
อืม
คือ
มันเยอะมากนะ
detail มันเยอะนะ
ใช่
รายได้ยังไม่บอกสรุปค่ะ
เดือนแรกก็โตขึ้นมาเรื่อยๆจนสามเดือนเราทำรายได้ไปทั้งหมดเกือบยี่สิบล้านค่ะ
เฮ้ยคุณเจี๊ยบเขาเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขายเครื่องสำอางวันนี้คือเป็นผู้บริหารราย
โอ้พี่เขา
ขอบคุณค่ะ
ได้แบบหู
พี่พี่เขาดู
เขาว่ารวยไงรวย
เออ
ตอนนี้คือเราจะมีเมนูใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนอกจากเทรนด์ของครัวซองแล้วเนี่ยก็จะมีเทรนด์ของครอฟเฟิลก็คือเอาน้องครัวซองที่
ครับ อืม
proof แล้วเนี่ยจากที่ต้องเอาไปอบเราก็จะใส่ในเครื่องเอาวอฟเฟิลแล้วก็งับน้องให้แบนลงก็จะเป็นเทรนด์ที่เรียกว่าครอฟเฟิล
ค่ะ ค่ะ โอ้ สวนกระแสโควิดมากๆเลยนะน้องกิฟอ่ะใช
เนอะ บอกเคล็ดลั่บหน่อยได้ไหมว่าทำไมธุรกิจของเราถึงประสบความสำเร็จเมื่อธุรกิจของเราเพิ่งเริ่มต้นในช่วงโควิด
อดทนเท่านั้นค่ะถ้าไม่หมดตัว
เออ
หรืออดตายซะก่อนกิ๊บไม่มีวันหยุดค่ะ
โหสุดยอดผมเคยทำไอ้บลูเบอร์รี่ชีสพายคือขายดีนะทุกคนชอบแต่ว่าเนี่ยมันลำบากเรื่องการขนส่งอ่ะ
โหนี่ เออ คน
service ก็เป็นสิ่งที่สำคัญหลายๆครั้งลูกค้าบอกว่าที่เลือกครัวซองร้านนี้เพราะนอกจากจะได้ทานของอร่อยมีคุณภาพแล้ว
ใช่ครับใช่
สิ่งที่เขาชอบนั่นก็คือ service การบริการ
ครับ
อืม
ก็
ค่ะ
สำคัญ
คือคุณไม่ต้องออกมาเสี่ยงข้างนอกเราส่งให้ถึงที่
อืม
แล้วก็อีกอย่างมีบริการ Happy Birthday หรือ
อู้
อื
อวยพรหรือ
เห็นไหม
มน่ารักน่ารัก
บอก บอกรักแทนกันโควิดไม่ได้เจอกัน driver ต้องแบบว่า
<laughs> โอ้น่ารักครับ
คุณฝากความคิดถึงมาให้อย่างเงี้
นอกจากอร่อยได้
อืม
ยค่ะ
คุณภาพแล้ว service มันก็สำคัญไง
โอ้ใส่ใจเป็นการใส่ใจนะ
สำคัญสำคัญมากค่ะ
ใช่ถ้าอยากเป็นเจ้าของครัว
ค่ะ
ใช่
ใช
ซองให้ที่นี่
ใช่ใช่
่
ผลิตได้เลย
ตอนนี้
สุด
อืม
เราเริ่มมีตัวแทนจำหน่ายแล้วค่ะ
ยอด
ปีนี้กิฟขอเลือกคนที่มีธุรกิจใกล้เคียงกัน เพราะว่ากิฟบอกเลยว่าครัวซองเนี่ยเป็นเบเกอรี่ที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจยาก
ครับ
คือเราต้องดูแลคู่ค้าของเราด้วยอย่างเช่นการ
ครับ
reheat เนี่ยคือขั้นตอนที่สำคัญมากๆอย่างล่าสุดไปถึงนครศรีธรรมราชเชฟไปดูแลถึงที่เลย
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ใช
อ๋อเห
อืม
นี่คือ
รอ
่
แบบว่าปกติ
สุดยอด
ใส่ใจเนอะ
เนี่ย เราก็จะเห็นเครื่องสำอางหรือ
อ๋อ
ค่ะ
อาหารเสริมที่แบบมีการใช้ตัวแทนจำหน่าย อันนี้
ใช่ค่ะ
ครัวซองจ้ะ
ครัวซองค่ะเป็นผู้หญิงที่คิดเก่ง
ครัวซอง
เออ
มากเลยนะ ไม่ต้องทำแล้วบลูเบอร์รี่ชีสพายชีสเค้กอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ผมไม่ทำแล้วครับโอ้โหเหนื่อยมาก
นี่เลยค่ะ ครัวซองเลยค่ะ
แค่กวนนะเนี่ยไอ้กวนชีสโอ้โห
เออ
กล้ามขึ้นแล้วอะ
ไอ้นี้เราย้ำช่องทางกันอีกสักครั้งดีกว่าไหมคะน้องกีฟ
ได้ค่ะ
สามารถติดต่อที่ไหนยังไงคะ
สำหรับการสั่งออเดอร์นะคะสามารถสั่งได้ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ทาง Facebook Page นะคะ Sweet Magnolia Bakery ค่ะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าทาง ไลน์ แอดก็ได้นะคะ at sw dot order ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์
อ่ะติด
ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม ห้าค่ะ
อื ม
ครับอ่ะ
ใครสนใจ
สุดยอด
สะดวกทางไหนก็ติดต่อ
ก็ติดต่อมาได้
สุดยอด
ทางนั้น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องฝากคุณตี
ครับ
ได้เลยค่ะ
ไป train กันหน่อยเรื่องของการทำอะไรก็คุณอยากทำอะไรคุณบอกไปสิ
เขาเกี่ยวครัวซองผมก็ต้องทำครัวซองเลยครับพี่
หรือว่าจะทำบราวนี่อีก
เดี๋ยว
ถึงเวลาที่คุณตีจะได้เรียนรู้วิธีรวยจากเจ้าของธุรกิจแล้ววันนี้นะฮะ
นะครับ
ไปค่ะ กระจก
โอ้อันนี้เป็น
เป็นเป็นครัวเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของเราค่ะคุณตี
อ่า โอ้โหยิ่งใหญ่มากกลิ่นนี่ชัดมากนะฮะ
ใช่เพราะว่านี้เราจะอยู่ใกล้ห้องอบพออบเสร็จเขาจะเข้าไปห้องแพ็ค
อ่า
แต่เดี๋ยวกิ๊ฟจะพาคุณตีเข้าไปในห้องเชฟเป็นเชฟใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเราต้องมามีการเตรียมตัวกันก่อนล้างมือก่อนนะคะแล้วก็ต้องเป็นใช้เท้าเหยียบเท่านั้น
ครับ อ๋อโอเคมีมาตรการความปลอดภัย
อ่าแล้วก็ล้างมือ ถูกต้องค่ะ
อนามัย
จากนั้นก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะฆ่าเชื้อ
ครับ โหนี่เท่ากับสามขั้นตอนเลยนะสามสี่ขั้นตอนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ยังไม่จบค่ะ
อ่ะมี
ใส่ชุดคลุมก่อนค่ะ
อ๋อครับครับ
เราต้องเป็นสีขาวเพราะว่าผงแป้งเขาเป็นสีขาวแล้วก็จะคลุ้มตลอดเวลาเราต้องใส่หมวกก่อนค่ะคุณตี
อ๋อโอเคเพราะว่ากันเส้นผมอะไรลงไป
โอเค ใช่ค่ะใส่ถุงมือค่ะ
อ๋อถุงมือโอเค
ถุงมือตัวนี้จะต้องเป็น food grade เท่านั้นอันนี้เป็นประตูไม้สไตล์ฝรั่งเศสจริงๆอันนี้เป็นประตูนำเข้าเพราะเราอยากได้
โอ้โห
feel ของความเป็นฝรั่งเศสประตูนี้อายุหนึ่งร้อยปีค่ะ
โอ้โหนี่ลงทุนยันห้องทำอาหารเลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่แล้วที่สำคัญนะคะ
โอ้
ในห้องนี้อุณหภูมิต้องไม่ต่ำกว่าสิบแปดองศา
อืม
แล้วประตูไม้จะเก็บอุณหภูมิได้ดี
โอ้ครับโอ้โหควบคุมยันประตูไม้เลยนะฮะสุดยอด
ค่ะ ใช่ เชิญค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการตีแป้งค่ะเดี๋ยวจะให้เชฟหมูพาคุณตียกแป้งขึ้นมา
ครับครับพี่ดา ทำไงบ้างครับเชิญเลยครับ
เราก็จะตีอย่างเงี้ยค่ะวนอยู่พักหนึ่ง
ถังหนึ่งมันใช้ได้ครัวซองประมาณกี่ชิ้นนะเนี่ย
ประมาณแค่แค่หกสิบชิ้นเอง
หกสิบชิ้นนะฮะ
ใช่พอเราตีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการยืดทดสอบแป้งก่อนว่าเขาพร้อมหรือยัง
ครับ
เสร็จแล้วก็จะยกขึ้นมาวางบนนี้แล้วก็นวดแล้วเราก็จะต้องเก็บโดเขาเรียกว่าโดข้ามคืนหนึ่งคืนและอุณหภูมิของตู้เย็นต้องนิ่ง
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ละเอียดสำคัญมากนะ
ใช่ค่ะตรงนี้เราก็ต้องเช็คอุณหภูมิเหมือนกัน
ครับ
อันนี้พร้อมแล้ว
เออมันก็หนึบหนึบนุ่มๆนะ
ใช่แล้วลองยืดให้มันแบบดูเป็นแบบฟิล์มฟิล์มเห็นไหมเขาจะเหนียวมากเลย
เออ
เนี่ยแค่นี้เองเห็นไหม
อ๋อเป็นเนื้อฟรีมันจะ
อันนี้คือพร้อมแล้วเป็นเนื้อฟิล์มเราเรียบร้อยค่ะจากนั้นเราก็จะทำการตัดแบ่งชั่งแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นกลมๆทำอย่างเมื่อกี้เลยตัดเนื้อแป้งแล้วก็ยกเข้าที่ไหวเอา
อ้าวตายแล้วไม่ได้ดู
<laughs> จุดประสงค์คือเราต้องการจะเอาโดเนี้ยออกมาจากหม้อ
เฮ้ยผมเคยนวดแป้งมาก่อน
ไหวไหมคะเป็นไงเป็นไง อ่า
อ่าโอ้ย
เอาให้หมดหม้อเลยค่ะคุณตี
โอ้ยทำไมเล็กกว่าเยอะเลยอ่ะ
ก็หนึ่งโดก็จะมีน้ำหนักมาตรฐานของเขาอยู่
อันนี้หน่วยเป็นอะไรครับเนี่ย หน่วยเป็นกรัมต้องอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
สามพันเก้าร้อยสี่สิบกรัม
สามพันเก้าร้อยสี่สิบเอ้ยสี่สิบแล้ว
โอเคแล้วเราจะทำให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะต้องนวดค่ะ
อ่า โอเค
นวดอีกครับ
ใส่เข้าไปสุดแรงเลยค่ะคุณตี อันนี้ไม่ได้
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
<laughs>
มันมีวิธีการให้ไม่ให้มันย่นอย่างนี้ไหมฮะทำยังไงฮะ
โอ้มือต้องแบบเต็ม
อ๋อต้องปั้นมาเป็นอย่างนี้
ใช่เสร็จแล้วเราก็จะห่อพลาสติกแบบนี้
ก็ ก็คล้ายๆ feel ดินน้ำมันนะนะ
จากนั้นก็จะเอาไปแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนเราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการรีดแป้งเพื่อที่จะมาเตรียมม้วนตัวครัวซองกันค่ะ
ครับ ครับ ครับผมอ่า
คุณหนึ่งเขาจะรีดให้ดูนะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมากองบนนี้แล้วห้องเนี่ยก็ต้องเย็นจัดๆเลยถ้าสมัยก่อนไม่มีตัวนี้เขาก็ใช้ลูกกลิ้งอะค่ะที่เป็นไม้
อ๋อเย็นนี่ อ่าครับ เออใช่ผมอันนั้นเคยเห็นแต่ว่าแต่ว่าเครื่องแบบนี้ไม่เคยเห็น
แล้วก็รีด คนที่จะจับตัวเครื่องนี้ได้ต้องต้องผ่านการฝึกฝนต้องผ่านกับการอยู่กับเขามาเป็นเป็นเดือนอยู่เหมือนกัน
อืม มันเพราะมันมีจังหวะของมันนะใช่ไหมฮะ
ใช่สุดท้ายแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องอาศัยคนอยู่พูดง่ายๆเหมือนเป็นช่างฝีมือเลยอะ
ครับครับใช่ใช่ใช่
เราต้องใส่ใจมากๆขั้นตอนนี้ไม่ใช่ว่าทำช้าๆก็ได้นะคะเพราะตรงนี้คือเขาทำงานตลอดเวลาถ้าช้าปุ๊บเขาก็จะเริ่ม
ครับ แต่เนื้อแป้งใช่ไหม
ครูเองเป็นธรรมชาติใช่แล้ว
เนื้ออันนี้คือชิ้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สามเหลี่ยม
ใช่ค่ะอ่าทีนี้ก็จะต้องฉีดน้ำเพื่อที่ไม่ให้เขาแบบแห้งเกินไปเราจะได้ม้วนได้
น้ำหนักพี่เขา ครับ
ม้วนขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ พยายามฉีกให้ขามันออกมานิดนึงครับ
อ่าให้มันบี้ให้มันปิ้นออกมาข้างๆ
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็ค่อยๆม้วนขึ้นไปครับแล้วก็ถ้าเกิด
สองมือขนานกันโอ้โหสวยงาม โอ้ ออกมาน่ารักจังอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
ให้มันปิ้นๆหน่อยนะ
ใช่ว่าแบะออกนิดนึง
แบะออกเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็
ได้ไหม
<laughs>
โอ้โหทุกสายตาจับจ้องอ่าได้ไหมได้ไหมอ่าแน่ปะโท
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ได้อยู่แยกถ้าไม่ออกใช่ไหม
โอ
ได้ไหมฮะผ่านไหม้
ได้ครับตรงเป๊ะเลยครับ
อ๋อ
อ่า
โอเคจากนั้นเราก็จะไปเข้าตู้พรูฟนะคะเราก็จะเตรียมการอบขั้นตอนต่อไป
ครับ
ก็อยู่ในตู้พรูฟครบสองชั่วโมงแล้ว
ครับ
จากตัวที่คุณตีม้วนไปคราวนี้มาดูว่าน้องสภาพตอนนี้คือพร้อมที่จะอบหรือยัง
ครับ อ่า
คุณตีคิดว่าถาดไหนที่ว่าพร้อมที่จะอบแล้ว
อันนี้อันนี้อัน
พร้อมยังคะสำหรับถาดนี้
พร้อมไหมครับ
อันนี้พร้อมแล้วครับผม
อ่าพร้อมแล้วอ่าเป็นไง
อ้าวเฮ้ยผ่านเดี๋ยวเราก็จะมาทาไข่กันแต่ของเราไม่ใช้ไข่เราใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบนำเข้าจากเบลเยียมซึ่งคนที่กลัวเรื่องคอเลสเตอรอลหรือคนที่แบบแพ้ไข่หรือคนที่กินเจอะไรเงี้ยสามารถทานได้
ครับ โอ้โห โอ้คล้ายๆเหมือนพ่นสีเหมือนกันนะ
ใช่ มันง่ายนะแต่ถ้าฉีดไม่ทั่วใกล้เกินไปน้องก็กระเด็นเพราะน้องบอบบางมากนะคะ
อ๋อครับต้องมีระยะนะ
ถ้า ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอ๋อต้องกดลึกห่น่อย
อ๋อใช เอียงๆหน่อยค่ะโดนแต่ข้างบนไม่โดนด้านข้างเลยอ่ะคุณตี
อ๋อ ครับ
อุ้ยน้องเบี้ยวแล้วทำไมไม่แรงไปอ่ะ
โอ้ ย ตายแล้วน้องเขาบอบบางนะโดนนิดนึงก็สั่นกันนะ
ใช่ค่ะ
นะครับแป้งเขานุ่มจริง เฮ้ยมันเหมือนง่ายนะแต่จริงๆมันไม่ง่ายนะเนี่ยมันมันก็ต้องใช้ประสบการณ์กันนะฮะเพราะมันก็มีน้ำหนักในการฉีดนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
กดแรงมันก็ออกเยอะ
ใช่
ไหมฮะเชฟเต้ผ่านไหมฮะ
โอเคครับผ่านครับผม
เฮ้เยี่ยมค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำน้องๆเนี่ยไปอบกันค่ะ
โอเคครับ
station ด้านนอกเนี้ยก็จะเป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นในช่วงของกะกลางคืนทำเราจะต้องมีการแต่งหน้าครัวซองอย่างเช่นครัวซองพิซซ่าครัวซองกระเทียมก็จะมาทำงาน
ครับ ครับ อ่า อ่า
station ด้านนอกกันและนี่นะคะก็คือสโลแกนของแบรนด์เรา
อืม
ที่เราใช้เขาเรียกว่า
ต้องทำให้ดีขึ้น
ทุกวันใช่อย่างน้อยวันนี้ขอให้เราดีขึ้นหนึ่งขีดอันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เราเราเก่งขึ้น
ทุกๆวันนะ โอ้สุดยอดจะไม่ได้หยุดอยู่กับที่ว่าฮะต้องพัฒนาตลอดเวลา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ตรงทางนู้นก็จะเป็นเตาครอฟเฟิลซึ่งอย่างที่กิ๊ฟบอกว่าเทรนด์ตอนนี้นอกจากเป็นครัวซองแล้วก็จะมีครอฟเฟิลที่ขายดีมาก
สุดยอด ครับ ครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้องที่ฉีดฉีดเคลือบแล้วนะคะเข้าไปอบอ่ะเสียบเลย
โอ้ต้องระวังนะฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เหม่อลอยไม่ได้นะ อ่า
โอเค ก็จะเริ่มอบแล้วเราก็จะรอประมาณสามสิบห้านาทีค่ะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอให้เสร็จนะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ธัญญากับพี่เอกกี้รอชิมแล้วเดี๋ยวให้พี่กิฟเป็นคนตัดสิน
ค่ะ ค่ะ อ่า ได้เลย
นะครับว่าเราจะรวยหรือไม่รวยนะฮะเนอะเนอะเนอะ เนอะ
ครัวซองฝีมือน้องตีก็เสร็จเรียบร้อย
โอ้โห
จริง
แล้ว
ทำมาตามเหมือนร้านเป๊ะๆ
แม่
น้องตีสามารถทำอาชีพนี้ได้ไหมทำแล้วจะรวยไหม
ครับ
เออ
อ่ะมาแบบเยอะ
ผมครับ
โอ้ยเป่งมากเลยอ่ะ
มา ก
เป็นไงเป็นไง
โอ้ ย
เป่งอ่ะ
หอม
ผมเคยมีประสบการณ์ในการทำอะไรพวกนี้ผ่านๆมาบ้างอ่า
นี่เปิดมาในขนาดเราใส่แมสยังหอมเลย
จริง
สุดยอดทะลุแมส
ให้คุณกิฟชิมก่อนดีกว่า
กิฟชิมก่อนใช่ไหมได
ใช่เลยค่ะ
้
ชิมก่อนเลยว่าฝีมือเนี่ยใช้ได้หรือเปล่า
มา ความกรอบความกรอบนะคะว่าโอ้ผ่าน
นะ
นี่
ต้องต้อง
โอ้
โอ๊ย
แบบนี้
ย
แค่จับก็รู้แล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวให้คุณ
ครับครับ
ได
กิฟบอกว่าถ้าอร่อยก็คือกินได้แน่นอนอ่ะดูความกรอบ
้ นี่กรอบ
กรอบม
โอ้โหนี่แค่
มาก
าก
เสียงแกะก็ดังกรอบแกรบ
โห
โอ้
กรอบแกรบแล้วนะ
อบยังไงคะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เก่งทำไม่ได้นะเนี่ยกรอบนอกแล้วก็ข้างในนะต้องนุ่มหนืดเหนียวแบบเนี้ย
นั่นไงโอ้โหหนืดม
เนี่ยมันต้องอย่างนี้เนาะ
เนี่ยค่ะ
ก
าก
แน่นมาก
รอบนอกนุ่มใน
โอ้โห
ใช่ใช่
หนืดใน
หนืดหนืด
เนี่ยหนืดหนืดเห็น
ด้วย
ข้างใน
ไหมอันนี้คือความฉ่ำของเนยนะขออนุญาตชิมแล้วนะคะ
นี
อืม
่
โอ้โหเสียงกรอบกรอบ
อืม อืมกลิ่นเนยขึ้นจมูก
น่า
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะอร่อยมาก
ฝีมือใช้ได้ไหม
เออ
เก่งเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ภารกิจของคุณตี๋อันนี้ รวยไม่รวยคะ
รวยค่ะคุณตี
โอ้สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับสาธุสาธุสาธุ
ผ่านค่ะขอบคุณค่ะ
เธอเก่งเอามาทำที่บ้านหน่อยสิ
รวยรวยเช่นกันรวยรวยเช่นกัน
มีอาชีพใหม่แล้วนะน้องตี
เออน่าสนใจครับน่า
เต๋
ใช่ไหมคะ
สนใจ ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าไม่เป็นเจ้าของธุรกิจก็มาสมัครงานกับนี่เลยน้องกิ
โอ้ดี
อ่ะ
ฟดีไหม
เลยครับดีเลยเพราะว่าระบบระบบพี่เขามันเป๊ะอยู่แล้วอะนะเออ
เป็นเชฟได้ เออ
เชฟตีค่ะเชฟตี
เราก็ทำตามระบบเออ
เชฟตี
ค่ะ
น่าสนใจฮะแต่จริงๆเฮ้ย detail มันเยอะนะคือคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีคนไก่กาจะมาทำได้นะมันต้องมี
ยากยากมาอ่ะที่เราได้ลอง เนาะ ยกตัวอย่างได้ดีมาก
มันต้องมีความเป๊ะของมันนะ
ต้องมีคนคอยคุมคอยสอนไงไม่งั้นว่าเธอจะเดินเข้าไปเธอทำไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่ครับพอดีนี่เขามีเขามีเชฟที่เขาเก่งอยู่แล้วมาช่วยดูให้อะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากเริ่มอาชีพนี้ค่ะคุณกิฟต้องต้องเริ่มยังไง
นะ
ถ้าสนใจตัวนี้จริงๆอ่ะเริ่มแรกกิฟอยากให้ลองชิมหลายๆที่หลายๆร้านและหลายรสชาติก่อนทำความรู้จักกับมันให้มากดูออกให้จริงๆว่านี่ครัวคือครัวซองที่ถูกต้องที่ไม่ถูกต้องวิธีที่ดีที่สุดเลยคือลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเพราะ
ค่ะ อือหือ
โน
ว่าการทำครัวซองเนี่ยมันเหมือนกับวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากจะมาชิมที่ร้านเลยมานั่งทานที่
ใช่ค่ะ
อืม
ร้านต้องมายังไงที่ไหนยังไงคะ
จะต้องสั่งจองล่วงหน้าผ่านทางเพจหรือไม่ก็ ไลน์ แอดนะคะเพราะว่าเราจะไม่ได้ทำสต็อกเอาไว้เพราะของพวกนี้ต้องทานแบบสดใหม่จริงๆก็มารับที่ที่หน้าร้านได้หรือถ้าใครไม่สะดวกเดินทางก็
สดๆนะเออ
Delivery เนี่ยห้าชิ้นแล้วก็ส่งฟรีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
รับประกันการขนส่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อือ
โอ้
ครับ
หือ
สุดยอด
น้องตีล่ะคะผลงานฝากอะไรหน่อยไหม
ก็มีผลงานละครครับก็มีเพิ่งปิดกล้องไปเรื่องซ่อนกลิ่นแล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่ก็มีเรื่องสัตว์เสือปีหน้าก็จะมีละครที่กำลังจะเปิดกล้องในอนาคตเดี๋ยวกำลังจะทำ YouTube
อ่า
ช่องตัวเอง
นี่
ชื่อช่องมียังคะ
นะครับ ตีฮิตนะคิดไว้แล้ว
โอ้ คอยติดตามกันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะน้องกิฟต์ขอบคุณคุณตีมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
เลยนะ
มากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณค่
เมียขอบคุณพี่เอกกี้ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณค่
ะ
ตุ้ยครับโชค
ครับ
ะ
ดีนะครับ
อ่ะสัปดาห์หน้าเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้อาชีพรวยกับซุปตาคนไหนต้องรอติดตามได้ทุกวันอาทิตย์นะฮะเวลาบ่ายโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ
ค่ะและสามารถติดตามนะคะรายการซุปตาพารวยได้ย้อนหลังนะคะที่ Facebook นะคะ ซุปตาร์พารวยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ Nueksanook Channel อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราสี่คนลาไปก่อนเนาะ
จ้ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรปั้นดินน้ำมันเหรอคุณติ
โอ้ ออกมาน่ารักจังจ้าเชิญทำต่อเลยครับพี่ครับ
ไหนนะน้องเขย่า
เริ่ม อ่าเริ่มเก่งแล้ว
แต่อันเนี้ยดิฉันจะเก็บกลับไป
เก็บไปกินบ้าน